แม่พร ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ แม่พรก็มานั่งเล่นอยู่ศาลา พักร้อนค่ะเพื่อนๆเย็นมากค่ะเพื่อนๆเย็นมาก ศาลา มานั่งชมวิวค่ะเพื่อนๆนั่ง เย็นสบาย ดูท้องฟ้าโล่งค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่มีเมฆสักก้อนเลยค่ะ เป็นสีฟ้าเทา สวยงามมาก เพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นศาลานั่งพักค่ะ บางวันก็จะมีคนมาเล่น นั่งพักเย็นๆเนาะค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ ร่มรื่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นโพต้นกะเลา ต้นเลาออกดอกจะเป็นสีม่วงสีสวยงามมากค่ะเพื่อนๆเวลาต้นเลาออกดอก มีแต่ต้นเลา ต้นกะเลาเพิ่นห้องเนาะ แต่ว่าคนอื่นจะห้องแบบใดแม่พรกับบ่ฮู้คือกัน ดูเลยค่ะ บรรยากาศ สวยงามสวยงาม ลมเย็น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  เย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แม่พรก็ ดูเลยค่ะ ดูวิว ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ บรรยากาศ ดีดีค่ะเพื่อนๆ ทางนี้ก็จะเป็น ตรงที่ มีตลาดนัดค่ะ มาวางขายของกันวันนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูเลย เพื่อนๆก็กำลังมากันแล้วค่ะเพื่อนๆดู เพื่อนๆก็กำลังมากัน มาตั้งวางขายวางแผง บรรยากาศโอ้ยดีดีมาก เย็นสบายลมพัดมาโอ้ยเย็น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 ตอนนี้ลมกำลังมาแม่พรก็นั่งเล่น ตรงนี้เย็นมากเย็นมากค่ะเพื่อนๆเย็นสบายมากเลย โอ้ยแม่พรอยากมีสาดสักผืนเนาะแล้วก็มานอนเล่น <laughs> นอนเล่นพักผ่อน หย่อนใจค่ะเพื่อนๆดูเลยค่ะ ดูท้องฟ้าดูต้นไม้ ตรงนี้ก็สวยงามมากเลย ดูเลยค่ะตรง สวยงามมาก แม่พรก็จะ ดูเลยค่ะ บรรยากาศ เพื่อนๆก็จะพากันมาวางแผง เริ่มมากันแล้วค่ะเริ่มเยอะแล้ว แม่พรก็จะจบลงตรงนี้นะคะเพื่อนๆก่อน ซ้ำนี่นะจ้าเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ